สวัสดีครับ พบกับผมช่องรามคนหัวใจเกษตร วันนี้เราจะมาใส่ปุ๋ยทุเรียนกันนะครับ เนื่องจากทุเรียนเราได้ตัดลูกไปหมดแล้วนะครับ เราเลยต้องมาใส่ปุ๋ยบำรุงต้นนะครับ เพื่อทำใบนะครับ เดี๋ยวเราไปดูปุ๋ยกันเลยนะครับ นี่ก็ได้ตัดหญ้าเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะดูโล่งๆนะครับ ไปครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าผมใช้ปุ๋ยอะไรนะครับ ในการใส่ครั้งนี้นะครับ ก็จะเน้นเป็นปุ๋ยบำรุงต้นนะครับ หลังเก็บเกี่ยวนะครับ ก็จะเน้นตัวหน้าเยอะๆหน่อยนะครับ พวกตัวตัว เอ็น นะครับไนโตรเจนนะครับ
Okay.
บางต้นก็แตกใบอ่อนแล้วนะครับ ดูนะครับ ครับนี่ก็จะเป็นปุ๋ยที่ผมใช้ในวันนี้นะครับ ก็จะมี นี่นะครับ ยี่สิบห้า สิบ สิบนะครับเน้นบำรุงต้นเลยนะครับแล้วก็ยูเรียนะครับ สี่สิบ ศูนย์ ศูนย์นะครับ แล้วก็นี่ ยี่สิบห้า สิบ สิบเหมือนกันนะครับแล้วก็ ผสม ตัวนี้เข้าไปด้วยนะครับ ยี่สิบเก้า เก้าเก้านะครับ ก็เน้นบำรุงต้นนะครับ เน้นตัวหน้าเยอะๆนะครับ เพราะว่า เอ็น ไนโตรเจนช่วยให้ต้นเจริญเติบโตนะครับ แล้วก็เพิ่มความเขียวของใบนะครับ เราก็จะใส่ประมาณ ต้นขนาดนี้เราก็จะใส่ประมาณสองกิโลนะครับ ต้นขนาดนี้ ก็ใส่ ใส่ประมาณเนี่ยครับถ้ายอดอยู่ตรงไหนเราก็ใส่ตรงนั้นนะครับ ปุ๋ยนะครับ ใส่บริเวณ รอบ ทรงพุ่มนะครับ ครับ นี่นะครับ รอบทรงพุ่มทุเรียนนะครับ คือว่ายอด ถึงตรงไหนเราก็ใส่ถึงตรงนั้นนะครับสมมติว่ายอดถึงตรงนี้ปั๊บเราก็ใส่ตรงนี้เลยนะครับ ครับ นี่ก็จะเป็นการผสมปุ๋ยของผมนะครับ ผมก็จะใส่ยี่สิบห้า สิบ สิบนะครับ ประมาณ นี่ครับหนึ่งถ้วยนะครับ ยี่สิบห้า สิบ สิบแล้วก็ยูเรียนะครับ สี่สิบ ศูนย์ ศูนย์ ผสมไปด้วยนะครับ นิดนึงนะครับ แล้วก็ตามด้วยนี่นะครับ ยี่สิบเก้านะครับยี่สิบเก้า เก้าเก้านะครับผสมไปด้วยนะครับ อันนี้ก็ ผสมไปนิดนึงนะครับ อันนี้เป็นปุ๋ยบำรุงต้นหมดเลยนะครับ พวกเน้นบำรุงต้นเลย หลังเก็บเกี่ยวเขาต้องใช้แบบนี้นะครับ ก็ผสมให้เข้ากันนะครับแล้วก็ สามารถ หว่านรอบต้นได้เลยครับ ครับเราก็เริ่มใส่ปุ๋ยกันเลยนะครับ ก็หว่านประมาณ สองถ้วยนะครับผมจะใส่ประมาณสองถ้วยประมาณสองกิโลนะครับ นะครับก็หว่านรอบๆทรงพุ่มนะครับ อันนี้เป็น สามชนิดนะครับที่ผมใช้วันนี้ปุ๋ย ปุ๋ยพวกนี้จะช่วยให้ต้นเจริญเติบโตได้ดีนะครับเป็นช่วงทำใบอย่างนี้เรา เน้นบำรุงเลยนะครับเน้นบำรุงต้นเลยนะครับ จะช่วยให้ ต้นแตกใบอ่อนนะครับแล้วก็ ใบเขียวดีนะครับ นะครับ ก็ข้างในก็ให้นิดนึงนะครับแต่ให้ไม่เยอะนะครับ ส่วนมากจะให้ บริเวณรอบทรงพุ่มนะครับ นะครับ ก็ประมาณสองกิโลนะครับใส่ไปนะครับ สองถ้วยนะครับต่อต้น นี่ก็จะเป็นหน้าตาของปุ๋ยนะครับที่ผสมมาแล้วจะมีสามชนิดนะครับก็จะมีหลายสีหน่อยนะครับ เดี๋ยวก็จะไล่ใส่ทุกต้นเลยนะครับโซนนี้ นะครับ โซนนี้ก็มีประมาณร้อยกว่าต้นครับ ร้อยกว่า ดอยนี้นะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็ได้เอาเงาะมาลง สามสิบสี่สิบต้นนะครับก็ได้ทำโปรเจกต์สวนเงาะ ผสม สวนทุเรียนไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เออ ก็อยากมีเงาะกินกับเขาบ้างนะครับ นี่นะครับ ข้างล่างจะเป็นลองกองนะครับลองกองก็มีเยอะเหมือนกันนะครับ แต่วันนี้จะใส่ปุ๋ยทุเรียนอย่างเดียวนะครับ ครับ ขอบคุณครับที่รับชมคลิป ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ นะครับ และกดรูปกระดิ่งนะครับ เพื่อแจ้งเตือนคลิปต่างๆนะครับ ขอบคุณมากครับ